อภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะตั้งใจนะอย่า
นะโม
ขอบารมีหลวงพ่อพุทธ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
มหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
สำเร็จได้คลายทุกปัญหา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป
มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ขอให้มีสติปัญญาญาณ
ขอให้มีสติปัญญาญาณ
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอให้มีโภคสมบัติ
ขอให้มีโภคสมบัติ
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิทธิฤทธิ
อิทธิฤทธิ
พุทธนิมิตตัง
พุทธนิมิตัง
ขอเดชะเดชัง
ขอเดชะเดชัง
ขอเดชเดชะ
ขอเดชเดชะ
จงมาเป็นที่พึ่งแห่งข้าพเจ้า
จงมาเป็นที่พึ่งแห่งข้าพเจ้า
มะอะอุด้วยเถิด
มะอะอุด้วยเถิด
อุมะอะเม
อุมะอะเม
ขอสิ่งดีๆ
ขอสิ่งดีๆ
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ตัวของข้าพเจ้า
แก่ตัวของข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้า
สุทินนัง
สุทินัง
วะตะเมธานัง
วัตเมธานัง
ปัจจัยทานัง
ปัจจยทานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวะหัง
ขยาวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
โหตุ
โห ตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และมรรคผลนิพพาน
และมรรคผลนิพพาน
แก่ตัวของข้าพเจ้า
แก่ตัวของข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
ทวยเทพเทวา
ทวยเทพเทวา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
จงมาร่วมอนุโมทนา
จงมาร่วมอนุโมทนา
ในผลบุญครั้งนี้
ในผลบุญครั้งนี้
และขออุทิศผลบุญนี้
และขออุทิศผลบุญนี้
ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
การถวายจตุปัจจัย
การถวายจตุปัจจัย
สร้างประตู
สร้างประตู
อุโบสถ
อุโบสถ
วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
ตำบลด่าน
ตำบลด่าน
อำเภอกาบเชิง
อำเภอกาบเชิง
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พบแต่คำว่า
พบแต่คำว่า
ได้
ได้
มี
มี
สำเร็จ
สำเร็จ
มีชัยชนะ
มีชัยชนะ
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
พบแต่ความดีทั้งปวง
พบแต่ความดีทั้งปวง
ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง
ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง
นึกคิดปรารถนา
นึกคิดปรารถนา
สิ่งใด
สิ่งใด
จงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ
และคำว่าไม่มี
และคำว่าไม่มี
คำว่าไม่ได้
คำว่าไม่ได้
จงอย่าบังเกิดมี
จงอย่าบังเกิดมี
แก่ตัวของข้าพเจ้า
แก่ตัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และขอให้ข้าพเจ้า
และขอให้ข้าพเจ้า
เข้าถึงธรรมได้โดยง่าย
เข้าถึงธรรมได้โดยง่าย
โดยสะดวก
โดยสะดวก
โดยปลอดภัย
โดยปลอดภัย
มีโชค
มีโชค
มีลาภ
มีลาภ
นึกคิด
นึกคิด
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
จงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ
โดยเร็วพลันเทอญ
โดยเร็วพลันเทอญ
สาธุ ช่วยกันยกถวายพระสงฆ์นะ ยกได้เลยนะ เป็นปัจจัยจำนวนเงิน 100,000 บาทของคุณโยมประเสริฐศรี ปอประสิทธิ์ และลูกหลานได้ร่วมถวายประตูอุโบสถวัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ก็ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระปฐมพระพุทธมหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทอง ที่ได้หล่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 อำนวยอวยพรให้คุณโยมประเสริฐศรี ปอประสิทธิ์ และลูกหลานทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้ บรรลุธรรมดี มีหูทิพย์ ตาทิพย์ กายทิพย์ ใจทิพย์ สมองอันเป็นทิพย์ ปัญญาอันเป็นทิพย์ จะนึกคิดปรารถนาสิ่งใด จงพลันสำเร็จโดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เดี๋ยวกรวดน้ำนะ
สี